ตับเป็นอวัยวะสำคัญในการขับสารพิษต่างๆ ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายเราได้ กับ ห้า สัญญาณเตือนว่าตับกำลังมีปัญหา หนึ่ง การอ่อนเพลีย นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าตับของคุณนั้นกำลังทำงานหนักไป และไม่สามารถขับของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง ตัวเหลืองตาเหลือง หรือภาวะดีซาน เนื่องจากตับไม่สามารถขับของเสียออกได้ จึงส่งผลให้ผิวหนังและตาขาวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองได้ สาม ปวดแน่นบริเวณชายโครงขวา หากมีอาการปวดอาจจะเกิดจากอาการตับอักเสบ หรือภาวะไขมันพอก สี่ ปัสสาวะสีเข้มเกิดจากตับกำจัดสารบิลิรูบินไม่ดี อาจจะบ่งบอกว่าท่อน้ำดีนั้นอุดตัน ห้า คันตามผิวหนังหรือผิวหนังฟกช้ำ อาจจะเกิดจากสารพิษที่สะสมในร่างกายที่ตับนั้นไม่สามารถกำจัดทิ้งได้ หากคุณมีอาการเหล่านี้ให้รีบปรึกษาแพทย์หรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เช่นการหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ ลดอาหารไขมันสูง และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ